ทำไมกินอะไรเข้าไปก็ออกมาหมดทุกครั้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นแบบนี้ แล้วถ้าคุณกำลังคิดว่า ฉันกำลังแพ้ท้องอยู่แล้วแล้วก็ เครียดลงกระเพาะมีจริงหรือคิดไปเอง ฉันจะมีอาการปวดท้อง ผะอืดผะอม คลื่นไส้ อยากอาเจียนทุกครั้งหลังกินข้าว มันเหมือนสิ่งที่กินเข้าไป มันลอยเคว้งอยู่ในนั้น ไม่ยอมไปไหน แล้วก็ทำท่าทีอยากกลับขึ้นมา ฉันก็เลยพยายามสังเกตสิ่งที่ตัวเองกินเข้าไป บางทีอาจจะเป็นเพราะกินอาหารไม่ดีก็ได้ แต่ว่างดของทอดก็แล้ว งดเนื้อสัตว์ก็แล้ว งดแอลกอฮอล์ก็แล้ว ผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ผะอืดผะอมตลอด ทำให้รู้สึกเบื่ออาหาร ไม่อยากกินอะไร เพราะกลัวว่าจะปวดท้องอีก มีอาการมึนงง หงุดหงิด รำคาญใจอยู่บ่อยๆ อยากอยู่คนเดียว นอนไม่ค่อยหลับ อาการท้องอืดและคลื่นไส้หลังกินข้าวในวันนั้น พัฒนามาเป็นอ้วกหลังอาหารในวันนี้ อ้วกทุกครั้งหลังอาหาร เริ่มหมดเรี่ยวหมดแรง เพราะกินอะไรเข้าไปก็อ้วกออก ท้องว่างก็อ้วก หิวก็อ้วก รู้ตัวอีกทีก็คือน้ำหนักเริ่มลด เพราะกินอะไรไม่ได้ และเริ่มไม่มีความสุขกับการกิน จนสุดท้ายเลยตัดสินใจไปหาหมอ หมอคะ คือหนูมีอาการปวดท้องหลังกินอาหาร บางวันก็อ้วก อ้วกจนรู้สึกไม่อยากกินข้าวเลยค่ะ หมอถามฉันว่าได้อดข้าวบ้างหรือเปล่า ฉันเลยตอบหมอไปว่าไม่ได้อดนะคะ หมอถามฉันอีกว่าแล้วกินอาหารเป็นเวลาไหม ฉันก็ตอบหมอไปตามจริงว่าฉันก็กินเป็นเวลานะ หมอเลยถามฉันกลับมาคำนึงว่าเครียด นั่นสิ ใช่ ช่วงนี้ฉันเครียด เครียดมาก หมอเลยบอกว่าฉันเป็นโรคเครียดลงกระเพาะ เฮ้ย ฉันลืมไปได้ยังไงว่ามันมีโรคนี้อยู่ เพราะถ้าพูดถึงความเครียดในช่วงนี้แล้วแล้วก็เรียกได้ว่าสุดๆเลยล่ะ ฉันทำงานเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดให้กับบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในเมือง ช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันโหมงานหนักมาก เพราะ ซี อี โอ จะไปต่างประเทศ และเขาต้องการจะตรวจสอบงานทุกชิ้นด้วยตัวเองก่อนที่เขาจะไม่อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นในออฟฟิศตอนนี้คือทุกอย่างมันเร่งไปหมด เร่งเร่งเร่ง ทุกคนทำ โอ ที กันจนเป็นเรื่องปกติ แต่ที่แย่ยิ่งกว่างานเร่งคือ ฉันจะทำทุกอย่างได้ดีกว่านี้ ถ้างานฉันมันไม่ได้ไปผูกกับฝ่ายอื่นๆด้วย ฉันแทบจะทำอะไรไม่ได้ เพราะต้องรอข้อมูลจากพวกเซลล์ก่อน และเจ้าพวกนั้นก็ชอบมาส่งช้าเหลือเกิน ทำให้งานเร่งก็ต้องเร่งกว่าเดิม เราจึงมีปากเสียงกันหน่อยๆ แถมหัวหน้าก็ยังเอาแต่เร่งเร่งเร่ง เพราะอยากจะเห็นงานก่อนส่งให้ ซี อี โอ อีก งานของฉันในช่วงเวลานี้คือต้องนิยามด้วยคำว่าเร่งในเร่งในเร่งเลยก็ว่าได้ สถานการณ์คือโคตรจะกดดัน พอเลิกงานก็ต้องมาปะทะกับแฟนจอมงอนที่คอยตามหาว่าฉันอยู่ไหนทำอะไร ก็เพราะเลิกงานฉันก็แค่อยากจะพักผ่อนอยู่บ้านนอนเล่นเกมเฉยๆก็มามีปัญหาหาว่าฉันไม่สนใจเอาแต่ไปเล่นเกมกับคนอื่นเวลาที่ฉันจะได้พักผ่อนกลับต้องเอามาทะเลาะกับเขาหมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆไหนจะแม่ที่คอยจู้จี้กับอีกแค่เรื่องไม่พับผ้าห่มตอนตื่นเช้าก็มาบ่นเป็นวรรคเป็นเวรไม่พอก็บ่นลากยาวมาจนถึงเรื่องงานบ้านซึ่งยายน้องสาวตัวแสบที่ปิดเทอมอยู่ไม่เคยแม้แต่จะกระดิกตัวไปช่วยทำอะไรหลังจากเถียงกับแม่เสร็จก็ยังต้องมาทะเลาะกับน้องต่ออีกพอคิดดูแล้ววันวันหนึ่งคนเราปะทะกับคนเยอะขนาดนี้ไหมอะ พอได้ฟังคุณหมอถามถึงความเครียดฉันถึงกับตาสว่างทันทีเพราะหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีเรื่องกังวลเข้ามาเยอะเหลือเกินทั้งงานทั้งแฟนไหนจะแม่ไหนจะน้องกระเพาะมันถึงได้ปั่นป่วนขนาดนี้เพราะเวลาที่เราเครียดระบบประสาทอัตโนมัติจะกระตุ้นต่อมหมวกไตให้หลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนในปริมาณที่มากกว่าปกติอะดรีนาลีนจำเป็นต่อระบบไหลเวียนเลือดเพราะมีหน้าที่สำคัญในการทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆส่งผลให้ร่างกายตื่นตัวตลอดเวลารวมถึงไปกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมามากกว่าปกติจนเกิดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารและทำให้ลำไส้เกิดการหดตัวมากกว่าปกติทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนในที่สุดโดยมักจะมีอาการหลังจากที่ทานอาหารไป สองถึงสาม ชั่วโมงเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่กระเพาะเริ่มย่อยอาหาร วิธีการรักษาและดูแลตัวเองก็เหมือนกับคนเป็นโรคกระเพาะด้วยสาเหตุอื่นคือให้พบแพทย์เพื่อรับการรักษาทานยาตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัดและดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีเพื่อไม่ให้อาการของโรคกระเพาะยิ่งแย่ลงไปสิ่งที่สำคัญที่ต้องย้ำเป็นพิเศษสำหรับคนเป็นโรคเครียดลงกระเพาะก็คือต้องหาวิธีบำบัดความเครียดควบคู่ไปกับการรักษาโรคกระเพาะให้หายดีด้วยไม่เช่นนั้นอาการของโรคก็ไม่หายขาดเมื่อไหร่ที่เครียดอาการปวดท้องจุกเสียดอาหารไม่ย่อยคลื่นไส้อาเจียนก็จะกลับมาอีก ในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วว่าความเครียดมีผลทำให้เกิดโรคกระเพาะได้จริงก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเครียดรู้จักหาวิธีผ่อนคลายด้วยการหากิจกรรมทำเพื่อไม่ให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่เครียดต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าปกติทั้งร่างกายและจิตใจข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ที่เป็นโรคเครียดลงกระเพาะมีดังนี้ ก่อนอื่นเลยพบแพทย์เพื่อรักษาโรคกระเพาะรับประทานยาตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดห้ามลืมหรือหยุดยาก่อนแม้อาการจะดีขึ้นก็ตามแล้วก็ไม่ปล่อยให้ท้องว่างหรือทานอาหารมากเกินไปควรทานอาหารให้เป็นเวลาทานให้ครบทุกมื้อเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดชากาแฟ น้ำอัดลม และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด และไม่ควรทานอาหารก่อนนอน ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนที่เพียงพอจะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายกลับคืนสู่ภาวะปกติได้เร็ว ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายจะทำงานเป็นปกติ อาการของโรคกระเพาะจะหายเร็วขึ้นออกกำลังกาย การออกกำลังกาย นอกจากจะดีต่อสุขภาพโดยรวมอยู่แล้ว การออกกำลังกายยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้ไม่ต้องหมกมุ่นกับเรื่องเครียดๆ ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ทำให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใส และหายเครียดได้ เมื่อเลือกรักตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ต่อไปเราก็จะไม่ปล่อยให้เรื่องเครียดมาทำร้ายสุขภาพกาย และสุขภาพใจของเราได้อีก หาเพื่อนคุย คนที่เครียดง่ายต้องพยายามอย่าอยู่คนเดียว เพราะจะยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ ต้องหาเพื่อนคุย เลือกเพื่อนที่ไว้ใจได้ และพร้อมจะรับฟังปัญหาของเรา มีอะไรก็ลองเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจะช่วยได้หรือไม่ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยพอได้ระบายความรู้สึกออกไป เราก็จะรู้สึกดีขึ้น รู้จักปล่อยวาง บ่อยครั้งที่ความเครียดเกิดจากไม่รู้จักปล่อยวาง ซีเรียสไปกับทุกเรื่องในชีวิต เก็บมาคิดตลอด ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข และยังส่งผลกับสุขภาพด้วย ดังนั้นผู้ป่วยโรคเครียดลงกระเพาะต้องรู้จักปล่อยวางเสียบ้าง หัดปล่อยอะไรให้ผ่านไป โดยไม่ต้องเก็บมาคิด และอาการของโรคกระเพาะก็จะหายวันหายคืน ความเครียดไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับชีวิตเราเลย อย่าปล่อยให้ความเครียดมาทำลายสุขภาพของเราได้ง่ายๆ ดังนั้นต้องรู้จักปล่อยวาง มองโลกในแง่ดี ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ แล้วสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราก็จะแข็งแรง ไม่มีโรคภัยมาเยี่ยมเยียน ฉันได้ยินเรื่องอาการเครียดลงกระเพาะมานาน แต่ก็ไม่เคยเชื่อว่ามันจะมีอยู่จริงๆ เพราะเครียดแล้วจะไปเกี่ยวกับกระเพาะได้ยังไง พอได้เป็นกับตัวเองเท่านั้นแหละ รู้เรื่อง นอกจากนี้ความเครียดยังทำให้เกิดอีกอาการหนึ่งก็คือ hyperventilation โรคหอบจากอาการโรคหายใจเกิน โรคมือจีบ หรืออีกหลากหลายชื่อที่เคยได้ยินกัน อาการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงให้ฟังกันในวิดีโอต่อไปนะคะ